สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูปัญหาของ All New Isuzu D-Max นะครับ ไฟเครื่องโชว์ เห็นไหมครับ ไฟเหลืองๆตัวเนี้ย ไฟรูป check engine โชว์นะฮะ เวลาเร่งเนี่ย จะเร่งเร่งได้ สามพันห้าร้อย แล้วก็ตื้อไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันโดยใช้เครื่องสแกนนะครับ เดี๋ยวเราใช้เครื่องสแกน การอยากจะรู้ปัญหามันต้องใช้เครื่องสแกนนะฮะ ถ้าเดาแล้วมันจะไปมั่วนะฮะ แต่รุ่นนี้ที่เป็นบ่อยๆก็คือระบบ EGR มีปัญหา อ่านะครับ พี ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง EGR โฟร์ มีปัญหานะฮะ ก็เกี่ยวกับชุด EGR พอมีปัญหาแบบนี้ก็จะทำให้ไฟ check engine โชว์นะครับ การแก้ก็มีอยู่ สองสาม วิธีนะฮะ ก็คือ หนึ่ง เปลี่ยนเลย เปลี่ยนของใหม่ สอง ลองถอดมาซ่อมดูก่อน และ สาม ก็คือปิดโค้ดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราหาความเหมาะสมก่อนว่าจะแก้ด้วยวิธีไหนนะฮะ ก็จะให้ชัวร์ใช้เครื่องสแกนนะฮะ จะชัวร์ที่สุดนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอามาให้ดูนะฮะ ว่าเวลาไฟเครื่องโชว์ควรใช้เครื่องสแกน สวัสดีครับ ครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขโดยการปิดโค้ด EGR นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าไฟจะดับไหม ตัดเครื่องยนต์ครับ เร่งนะ จากเดิมได้ สามพัน ไม่ถึง สามพันห้าร้อย นะ เดี๋ยวลองเร่งกัน อ่า สี่พัน แล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูโค้ด เห็นไหมฮะ โค้ดไม่มี โค้ดไม่มีแล้ว จากโค้ดมี มีโค้ดตัว EGR นะฮะ ก็อันนี้เราใช้วิธีการปิดยกเลิก EGR ไปเลยนะฮะ ยาแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าคันนี้ทำไมเราถึงยกเลิก เพราะว่าเจ้าของเขาไปแต่ง ไปแต่งซิ่งกันหมดแล้ว EGR ก็อุดมาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือ เห็นไหมเอ่ย เขาอุดเชื่อมท่อมาหมดแล้ว มันก็เลย อ่า ไม่จำเป็นต้องใช้มันแล้วนะครับ โอเคนะฮะ ถอดไปได้เลย รุ่นนี้ปิดปุ๊บ ถอดได้เลย ไม่ต้องใช้ละ โอเค จบครับผม